สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องระพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วนะคะพี่ๆนะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้นะคะพี่ๆนะ มาจัดโปรโมชั่นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนให้นะคะพี่ๆนะ สามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ ฟังไม่ผิดนะคะ สามร้อย บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ จัดส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส เลยนะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องก็ให้น้องระพีนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆ ช่องทางการติดต่อนะคะ หากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามานะคะ หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง กันก็ได้นะคะ ช่องน้องระพียินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ วันนี้จัดมาให้พี่ๆชม สามสิบ รายการบอกเลยว่าสวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะพี่ๆนะ จัดโปรโมชั่น สามร้อย บาททุกรายการด้วยบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แถมส่งฟรีให้ด้วยนะคะพี่ๆนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราไปรับชมรายการแรกกันเลยนะคะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ ถูกใจขอให้รีบทักขอให้รีบโทรนะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะ รายการที่สองนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆพระสมเด็จนะคะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะ รายการที่สามนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ สวยๆทุกองค์นะคะ พี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะ จำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนให้น้องระพีก็โอนกันเข้ามาเลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ พี่ๆก็จะเอารายการนี้เลย ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆขออภัยด้วยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ น้องจะไม่ได้บอกเป็นชื่อพระเลยนะคะ เพราะว่าบางรายการน้องจะไม่ทราบนะคะ พี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ พี่ๆ รายการไหนไม่ชัดแอดไลน์มาขอรูปภาพชมเพิ่มเติมนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้าเลยนะคะ รายการที่ห้านะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังพร้อมใช้งานกันเลยนะคะ สำหรับรายการที่ห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ สวยๆเลยนะคะ พี่ๆพระสมเด็จ นี่นะคะ บอกเลยว่าสวยๆทุกองค์นะคะ พี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ พี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะสำหรับรายการที่เจ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดก็จะเป็นพระลีลานะคะพี่ๆนะ ถูกใจก็สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง กันได้เลยนะคะ ช่องน้องระพียินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับพี่ๆนะคะ ที่กดติดตามช่องน้องระพีกันมาตลอดนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ องค์เล็กๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการที่เก้านะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่เก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตารายการนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะ บอกเลยว่าสวยๆทุกองค์ทุกรายการนะคะ ส่งฟรีส่งด่วนนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เป็นเตารีดหลวงพ่อแดงนะคะ พี่ๆวัดทุ่งคอกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ พี่ๆนะ รายการที่สิบสองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆทุกรายการนะคะ อยากชมภาพเพิ่มเติม อยากชมให้ชัดกว่านี้ แอดไลน์กันเข้ามานะคะ พี่ๆนะ บาง คลิป บางรายการในคลิปวิดีโออาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ พี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามก็จะเป็นรายการนี้นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระบ้านๆนะคะ จัดมาให้พี่ๆชม สามสิบ รายการบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ รายการที่สิบสี่ก็จะเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้านะคะพี่ๆรายการที่สิบห้านะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เหรียญรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆนะ ของ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะพี่ๆจำหมายเลข อี พี กันเข้ามานะคะหากถูกใจรายการไหนนะคะ ไม่ว่าพี่ๆจะรับกี่รายการก็จะส่งให้ฟรีจะส่งให้ด่วนนะคะพี่ๆนะ มีเก็บปลายทางนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆถ้าอ่าถ้าพี่ๆไม่สะดวกโอนนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบหกนะคะ ประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะรายการที่สิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะสำหรับรายการที่สิบเจ็ดนะคะพระสมเด็จนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ ที่สำคัญเลยต้องกดกระดิ่งหน้าช่องด้วยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรนะคะพี่ๆรูปหล่อหลวงพ่อแพรนะคะ นี่นะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะรูปหล่อหลวงพ่อแพร รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเก้านะคะรายการที่สิบเก้าก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่สิบเก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญกลมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆนะเหรียญรายการที่ยี่สิบหกอ้อขอแบบรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ แอดไลน์มาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะสวยๆแจ่มๆเด็ดๆทุกองค์ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะจัดให้พี่ๆอ่าจัดมาให้พี่ๆชมสามสิบรายการนะคะพี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะคะพี่ๆนะสามสิบรายการพี่ๆเลือกชมกันได้เลยนะคะถูกใจกี่รายการค่อยทักค่อยโทรมาก็ได้นะคะพี่ๆหรือพี่ๆท่านใดนะคะกลัวพลาดรายการนั้นๆก็รีบทักรีบโทรกันเข้ามานะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่อ่ายี่สิบสี่ค่ะรายการที่ยี่สิบสี่เป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ จอบหลวงพ่อไปองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนะองค์ยี่สิบสี่นะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้านะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาองค์นี้เลยนะคะพี่ๆนี่นะคะมีจานด้านหลังด้วยนะคะสำหรับรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ๆนะ อี พี นี้เป็น อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อผางนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงพ่อผางนะคะเหรียญนี้อาจจะดูสึกๆหน่อยนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะประมาณนี้เลยสวยๆเลยนะคะ ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะคะหนึ่งสองนะคะพี่ๆนะเหรียญนี้ สวยๆเลยนะคะรายการที่ยี่สิบหกนะคะสามร้อยบาททุกรายการนะคะพี่ๆสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะจัดโปรโมชั่นให้สำหรับพี่ๆทุกท่านเลยนะไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะประมาณนี้เลยนะสำหรับรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายการนี้เลยนะคะพี่ๆนะ จำหมายเลข อี พี จำหมายเลขรายการกันเข้ามานะคะ นี่นะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะพี่ๆไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเก้านะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆก็จะเป็นเหรียญนะคะ ก็จะเป็นเหรียญรายการนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะพศสองสี่แปดหนึ่งนะคะพี่ๆเหรียญนี้นะ สวยๆเลยนะคะ เก่ามากเลยนะคะพี่ๆนะ แต่ละรายการนะคะ ไปกันที่รายการสุดท้ายนะคะพี่ๆอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นรูปหล่ออะไรนะคะพี่ๆนะ แต่เป็นรูปหล่อนะคะพี่ๆนี่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมแอดไลน์กันเข้ามานะคะพี่ๆนะ แอดไลน์ด้วย คิว อาร์ Code นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวท้ายไลน์นะคะท้ายคลิปน้องจะให้ คิว อาร์ Code อีกทีนะคะพี่ๆจะได้แคปหน้าจอกันนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ สามสิบ รายการสุดท้ายนะคะ สามสิบ รายการก็จัดมาให้พี่ๆชมนะคะ คัดมาให้พี่ๆชมสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อก็สแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์กันเข้ามาหรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะคะ หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง นะคะพี่ๆหรือแอดไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์ก็ได้นะ เอาเบอร์โทรศัพท์ไปใส่ใน ไอ ดี ไลน์นะคะพี่ๆก็จะเจอไลน์น้องละพีนะคะ วันนี้ก็ขอฝากราคา สามร้อย บาทไว้ด้วยนะคะใน อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะคะพี่ๆนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องละพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ อัดคลิปวิดีโอต่อๆไปนะคะพี่ๆ เพื่อเป็นการสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ